สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นดอกไม้นะคะ ลายเบสิกแบบง่ายนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เราก็จะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังอีกเช่นเคยนะคะ แบบนี้เลย ด้านหลังจะเหลือริบบิ้นไว้ลักษณะนี้นะคะ อุปกรณ์นะคะ ก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบ มีเหรียญ แล้วก็มีลูกปัดสีทองนะคะ ให้เพื่อนๆเสียบปืนกาวไว้ให้ร้อนนะคะ ส่วนริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ตัวนี้เราจะใช้เป็นริบบิ้นตาระฆังเบอร์สองนะคะ แบบนี้เราจะตัดริบบิ้นมาสี่เส้นค่ะ ตัดความยาวอยู่ที่สามสิบห้าเซนติเมตรนะคะ สีของริบบิ้นนะคะ หรือริบบิ้นที่ใช้ทำก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆตัดปลายแหลมนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้เลยทั้งสองด้านนะคะ แบบนี้ แล้วให้เพื่อนๆพับริบบิ้นนะคะ ลงมาสิบเซนติเมตรค่ะ รีดรอยพับตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ เราจะได้แบบนี้ค่ะ เรามาขึ้นฐานกันเลยนะคะ เราจะเอาริบบิ้นนะคะ ด้านที่สั้นไว้ด้านล่างค่ะ เอาริบบิ้นด้านที่ยาวไว้ด้านบนนะคะ เส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่งนะคะ แบบนี้ เส้นที่สาม นำริบบิ้นคล้องเส้นที่สองค่ะ ตรงนี้นะคะ เส้นที่สี่นำริบบิ้นสอดเข้าห่วงที่หนึ่งค่ะ ตรงนี้ จากนั้นเพื่อนๆก็ดึงออกมานะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่สามเข้าไปในห่วงนะคะ แบบนี้ ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้เลย พอเราได้ลักษณะนี้นะคะ เพื่อนๆที่ต้องการจะใส่เหรียญเลยนะคะ ก็ ให้นำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ หรือจะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังก็ได้นะคะ แบบนี้ พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็จะพับริบบิ้นเส้นยาวด้านล่างขึ้นมาค่ะ แบบนี้ค่ะ เส้นยาวด้านซ้ายมือพับลงมาค่ะ เส้นยาวด้านบนพับลงมาด้านล่างนะคะ เส้นยาวด้านขวามือนำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับนะคะ รีดมุมให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้เลย เราจะได้แบบนี้นะคะ แล้วสอดเก็บริบบิ้นเส้นสั้นทั้งสี่เส้นเลยนะคะ เส้นสั้นด้านล่างก็สอดเข้าช่องตรงนี้เลยนะคะ แบบนี้ สอดจนครบทั้งสี่เส้นค่ะ ด้านบนก็ สอดลงมาด้านล่างค่ะ ขวามือนะคะก็สอดนะคะ แบบนี้ดึงให้กระชับนะคะรีดมุมให้เป็นรอยนะคะแบบนี้ เราจะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นพลิกกลับด้านมานะคะ พลิกกลับด้านมาแล้วก็จะมาทำมุมด้านข้างของตัวดอกนะคะตรงนี้ เราก็จะทำเส้นด้านบนค่ะพับริบบิ้นนะคะโค้งลงมาค่ะ ให้ได้ลักษณะนี้นะคะแล้วสอดริบบิ้นตรงช่องนี้เลย ตรงนี้นะคะช่องด้านหน้าตรงนี้ค่ะปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้แล้วก็ดึงหลวมไว้ลักษณะนี้ค่ะเส้นที่สองนะคะ ตรงนี้เพื่อนๆก็ ทำเหมือนเดิมนะคะแบบนี้เลย สอดริบบิ้นตรงนี้ ดึงหลวมไว้นะคะลักษณะนี้นะคะเส้นที่สามนะคะเราก็พับริบบิ้นลงมาเหมือนเดิมนะคะแบบนี้ สอดช่องนี้นะคะ เส้นที่สี่นะคะตรงนี้เลย เพื่อนก็ทำเหมือนเดิมนะคะพับริบบิ้นลงมานะคะ สอดช่อง ด้านหน้าตรงนี้ค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับนะคะทั้งสี่เส้นนะคะให้ได้ลักษณะนี้เลยค่อยๆไล่ดึงทั้งสี่เส้นค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็จัดมุมเขาให้เท่าๆกันนะคะ ดูมุมให้เท่าๆกันค่ะ เราจะได้ด้านบนนะคะลักษณะนี้ มุมด้านข้างลักษณะนี้ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็จะมาทำ กลีบด้านในกันเลยนะคะตรงนี้ กลีบด้านในตรงนี้ค่ะเราก็ จะจับลักษณะนี้นะคะเราจะทำเส้นด้านซ้ายมือนะคะตรงนี้เพื่อนๆพับริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะ เราจะสอดตรงนี้นะคะเส้นนี้ค่ะ พับริบบิ้นมาทางขวามือนะคะพับปลายริบบิ้นนะคะชี้เข้ามาหาตัวเราลักษณะนี้ พับลงมาลักษณะนี้นำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ ใต้เส้นที่เราพับเมื่อกี้นะคะ แบบนี้ปลายริบบิ้นโผล่ด้านล่างค่ะ จากนั้นเพื่อนๆก็ดันกลีบนะคะแบบนี้ ค่อยๆดึงนะคะยังไม่ต้องดึงแน่นมากค่ะ เส้นต่อไปเส้นที่สองนะคะเส้นนี้ พับริบบิ้นเส้นด้านบนลงมานะคะทำเส้นนี้ค่ะ พับมาทางขวามือพับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ แบบนี้ ปลายริบบิ้นสอดตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงนะคะจัดกลีบนะคะแบบนี้ เส้นต่อไปนะคะเส้นที่สามเส้นนี้ค่ะพับริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะทำเส้นนี้นะคะ พับริบบิ้นนะคะแบบนี้ พับปลายริบบิ้นลงมาสอดตรงนี้เลย ค่อยๆดึงนะคะ ใช้นิ้วโป้งเราดันตรงนี้เบาๆนะคะ แล้วก็ดึงค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นต่อไปเส้นที่สี่นะคะ เส้นนี้ พับริบบิ้นมานะคะ แบบนี้ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ สอดตรงนี้เลย เพื่อนๆก็ค่อยๆไล่ดึงนะคะ แบบนี้ ไล่ดึงนะคะ จัดกลีบเขาให้เท่าๆกันค่ะ เพื่อนๆดูกลีบให้เท่ากันเลย แบบนี้นะคะ พอเราดึงจัดกลีบเท่ากันแล้วเราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะมาทำกลีบด้านนอกกันเลยนะคะ กลีบด้านนอกตรงนี้นะคะ แล้วก็จะจับลักษณะนี้ค่ะ เราก็จะทำเส้นด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ พับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ แบบนี้ พับขึ้นไปด้านบนลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้จับให้ถนัดค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ ม้วนริบบิ้นนะคะ ให้ได้เป็นกรวยนะคะ แบบนี้ เป็นกรวยด้านในนะคะ แบบนี้จะได้ลักษณะนี้เลยนะคะ อันนี้นะคะ แอดจะตัดริบบิ้นมาพอดีเลยนะคะ เราก็จะสอดปลายริบบิ้นใต้กลีบตรงนี้ค่ะ มุมนี้นะคะ เพื่อนๆก็สอดนะคะ แบบนี้ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ทำยากก็เพิ่มขนาดความยาวริบบิ้นก็ได้นะคะ ตรงนี้เราจะตัดมาพอดีนะคะ ใช้แหนบช่วยดันนะคะ ตรงนี้ปลายริบบิ้นโผล่ด้านล่างค่ะ จากนั้นเพื่อนๆก็ใช้นิ้วชี้เราดันกลีบขึ้นมานะคะ แบบนี้ ตรงนี้ก็ดึงค่ะ ดึงนะคะ ค่อยๆไล่ดึงค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้กลีบนะคะ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรามาจัดกลีบทีหลังนะคะ แบบนี้ กลีบที่สองนะคะ พับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ แบบนี้ แล้วก็ม้วนริบบิ้นนะคะ เข้ามาด้านในนะคะ แบบนี้ สอดตรงนี้เลย ใต้กลีบนี้นะคะ มุมนี้ ใช้แหนบช่วยดันนะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ด้านล่างนะคะ ก็ค่อยๆดึงนะคะ ค่อยๆดันกลีบขึ้นมานะคะ แบบนี้ ดันกลีบขึ้นมาแล้วก็ดึงนะคะ เราจะได้กลีบประมาณนี้เลย กลีบที่สามนะคะ ตรงนี้ พับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ แบบนี้ ม้วนริบบิ้นเข้ามาด้านในนะคะ แบบนี้ค่ะ สอดมุมนี้ ตรงนี้นะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้ค่ะ มันก็ดันกลีบตรงนี้ขึ้นมานะคะ แบบนี้แล้วก็ดึงด้านล่างตรงนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เส้นที่สี่นะคะ พับริบบิ้นนะคะ แบบนี้ ม้วนริบบิ้นนะคะ เข้ามาด้านในค่ะ แบบนี้ สอดใต้กลีบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ เพื่อนๆก็ดึงนะคะ จัดกลีบให้เท่าๆกันเลยนะคะ ตรงนี้ แบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็ดูกลีบให้เท่าๆกันค่ะ พอเราจัดกลีบเท่ากันเราจะได้ลักษณะนี้เลยนะคะ แบบนี้เพื่อนๆที่ใส่เหรียญไปแล้วก็ให้เพื่อนๆตัดตกแต่งตามชอบนะคะ ตรงนี้นะคะ ส่วนเพื่อนๆที่จะใส่เหรียญทีหลังนะคะ จะนำเหรียญมาวางเลยก็ได้นะคะ แต่เราจะเหลือริบบิ้นไว้แค่สี่เส้นลักษณะนี้นะคะ แล้วก็จะสอดริบบิ้นนะคะ เส้นด้านซ้ายมือตรงนี้ค่ะ สอดนะคะ แบบนี้ สอดทั้งสี่เส้นเลยนะคะ เพื่อนๆจะนำเหรียญมาวาง แล้วก็สานลายขัดเลยก็ได้นะคะ จะไม่สอดก็ได้นะคะ เราก็จะสอดนะคะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ เราตัดริบบิ้นที่เราสอดเมื่อกี้ออกนะคะ ตัดออกทั้งสี่เส้นนะคะ เส้นสั้นนะคะ แบบนี้นะคะ นำเหรียญมาวางนะคะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ จะใช้กาวสองหน้าแบบบางติดที่เหรียญก็ได้นะคะ พอเราวางแบบนี้แล้วก็สานลายขัดนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ขั้นตอนนี้สำหรับเพื่อนๆที่จะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังนะคะ เราจะทำแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆก็สอดนะคะ แบบนี้ จากนั้นดึงให้กระชับนะคะ ดึงให้กระชับแล้วใช้เทปใสนะคะ ติดด้านหลังนะคะ ใช้เทปใสนะคะ ติดตรงนี้ กันริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ แล้วก็ไม่ให้เหรียญเราหลุดนะคะ แบบนี้ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่จะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังนะคะ เราจะทำแบบนี้ ลักษณะนี้เลย แล้วก็จะมาติดเกสรนะคะ ตรงนี้แล้วแต่เพื่อนๆจะตกแต่งนะคะ ใช้แหนบช่วยจับนะคะ แล้วก็ยิงกาวร้อนค่ะ ยิงกาวร้อนนะคะ แบบนี้ วางให้ตรงกลางนะคะ กดให้กาวเขาติดค่ะ กดลงไปนะคะ แบบนี้ แล้วก็จะได้ดอกไม้นะคะ แบบง่ายๆสวยๆนะคะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากด้วยนะคะ เพื่อนๆลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ